โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง50ปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
แล้วนี่เขาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตัวนี้
ตั้งนานเลยครับมันทำพร้อมกันนี่แหละครับ
เหรอ
ครับ แต่ยังไม่ได้ลงสี จนแตกหมดแล้วอ่ะไม่นานไม่นานก็จนแตก
บิหมดแล้วบิออกไปหมดแล้ว โอ้เอา
กำลังประกอบขึ้นที่สองครับ
เอา
อ๋อไม่ได้
ได้
ก็ได้อีก
ไม่ใช่หินปลอมหินจริง โอ้โหยังเก่งเลยนุ่ง หินเราเท่าไหร่เอามาเรียงหมดเลย โอ้โห หินเราไม่เหลือเลย
ท่านเดินดีเลย
<laughs> โอ้เล่นเต็มที่เลยเนี่ย ดีเหมือนกันนะมันก็กันได้นี่ไม่งั้นไม่จะ
ยังไม่ครึ่งครับยังไม่ครึ่งครับได้แค่นี้มันต้องต่อไปอีกครับ
อีกครึ่งนึงเหรอ
ครับต้องสั่งมาใหม่ครับ
โอ้โหหมด หมดหมด หมด <laughs> เจ็บเพียก อย่ามาเพียก แสลงกันไป อ้าวสาธุ โอ้ไม่มีที่เข้าเลยเว้ย ไม่มีปองเข้าเลย เข้าปองน้อย
นี่ฝั่งนี้ แล้วก็ไปทะลุพุ่นเลยครับ
โอ้ยสู้ ขาวขาวไม่ได้หรอก ขาวขาวดีกว่า โอ้โหเอาเลย
3 4 2 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 6 7 ทองคำแพงแท้ แท้แรงคนจน พวกเราทุกคน เป็นคนจนโลกุตระ เย้
ฮะ
มดแดงเยอะนะคะพ่อ
อะไรมดแดงมันมาอยู่อะไรกันล่ะ
ค่ะมันมาหากินนะ ทำมาหากินเหมือนกันค่ะ
เหรอ
มาหากินปลากระพง
ยังไม่ตายค่ะ
มดแดงแมงป่อง
อันนี้ธรรมาว่าน่าจะรอ สาธุ
อ้าวสาธุเอาเลยตามสบายตามมาตามมา โอ้ เอาโลดเอาโลดเอาโลด เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีแม่ค่ะค่ะ
เอาดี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 
ปากคูณก็มาเอา
เอาไปเพื่อโมน้ำค่ะ
เอาเลยเอาเลย ขึ้นไปบนภูนั่นด้วย
ไปเลยครับ
ได้ ไม่ยากอะไรไม่ชันเท่าไหร่
อย่างมากก็ลงเข็นกันนั่นเอง
แข่งรถไถนาทำไม
บนภูดูเสือกัดกัน
ไม่ต้องย้ายหรอกหาเงินซื้อ ที่ตรงนี้เราไม่ต้องย้ายภูเขา
โอ้ไม่ขายละไร่ละ9 ล้านนะ ไร่ละ900,000นะ
เขายังไม่มีโฉนดมาดูเป็นเจ้าของเลยจะไป
เขายังหาที่เขาไม่เจอ เจ้าของมีแต่ภาษา พูดกันแต่ว่าเขาตัวเลขตรงกันแต่มันอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย ตลกดีจังเลย
ไอ้ที่ตรงกันนี่คือพวกเราไปผู้จะซื้อนะผู้จะขายยังไม่รู้
คนจะขายคือเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทองเท่าไหร่ก็เลย นี่เขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะนี่เราเสียตังค่าถมเดี๋ยวก็ค่าขุดออกอีก
อ๋อไปเรียกค่าเสียหายจากเขาอีก
ไม่ได้ค่าเสียหายเราจ่ายทั้งนั้นทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะ ถมลงไปก็เสีย ขุดออกไปก็เสียเราเสียอย่างเดียว
อันนี้เตรียมจะไปบ่นให้เขาฟังบอก
ก็หาเงินซื้อที่ตรงนี้แล้วก็จบกันนั่นเองไม่ต้องย้ายเขาก็ได้ภูเขาแล้วอ่ะ
แก้ปัญหาดีมาก
ต้องไปให้ตังค์ค่าดำรัสเราเสียนี่แหละ
เราได้
จบ
สอดคล้องมากเลยเอางั้นเป็นอันจบกัน
โอ้
สูงตั้งกี่เมตรนี่ สูงจากระดับน้ำ
เกือบ10 เมตรแล้วเนี่ย
ระดับน้ำหล่อข้าว
เกือบ10 เมตรแล้ว
จะลงตรงไหน
นี่แหละออกนี่ไง
ขนาดคนทำงานก็ยังยิ้มหัวเราะ
ก็ทำงานมีอะไรทำงานไปได้ค่าแรงงานทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวขุดไปขุดมาขุดออกเขาขุดอย่างนี้ก็ได้ราคาแรงงานอย่างเดียว
ตั้งแต่สมัยคุณในนั้นแล้วนะ เขาก็บอกว่า ไม่อยากรับค่าแรงเลยเพราะว่า ขุดแล้วก็มาถมถมแล้วก็
คือเลี้ยงกันไปเลี้ยงดูกันไปเขาก็ได้ค่าแรงงานแล้วก็เอาถมไปถมมาขุดออกขุดเข้า อย่างนี้แหละ
เพราะว่าอยากไปหลายปีกลับมาท่านก็ยังขุดแล้วก็ถมขุดแล้วก็ถม
โอ้
ปิดถนนเลยไปไม่ได้เลย
โอ้คนเยอะเลยนะเนี่ย
รถสงสัยรวมกันหมด ตรงนู้นอีก
ปิดถนนเลยอ่ะ
นั่นจะไปอีก
โอ้
ไปอีก
เตยก็มาเนาะ โอ้คือมา
เต้ย
เดินเอาแบบคะ
พัฒนาเนี่ย
เดินเอาเหอะ
ไปยางเอาเถอะ ออกเส้นออกสายเนี่ยแม่ เอาเส้นออกเส้นออกสายนะ
ผู้ดูแลสวนค่ะ สอทำอะไรคะวันนี้ บอกพ่อหน่อย
ปุ๋ยสมปุ๋ยลงปุ๋ยครับ
ผสมปุ๋ยลงปุ๋ย
มากันเยอะเลยนะเนี่ย
ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยมาอีกสวนหนึ่งค่ะ
สาธุ
จะมาทำให้แผ่นดินพุทธของหลวงปู่ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
เขาจะทำให้ว่างได้นี่ทำให้ไม่ว่าง
เราลองจะเอาความว่างหรือความที่ว่าง
เขาจะทำให้ไม่ว่าง เขาจะทำให้ว่างแล้วไม่เอาทำให้ไม่ว่าง
โอ้มีบะฮุงวันน้ำเว้ย นี่มีบะฮุงนี่เห็นแล้วนี่
เสื่องบักฮุง เสื่องบักฮุง
ไม่มีรหัสค่ายเลยอ่ะ
หลวงปู่ก็ทำหน้าที่ ให้กำลังใจลูกหลานต่อไปนะคะ
เฮ้ย ไม่มีรหัสค่ายเลยอ่ะ
มีรหัสค่ายรหัสค่ายลืมแล้ว
รหัสแค่3ค่ายเดียว
ก็
เดี๋ยวมันปนกัน
ที่เตรียมอยู่นี่ค่ะพ่อท่านคะฝั่งนี้จะปลูกแตงไทยค่ะฝั่งนู้นจะปลูกแตงโมแล้วก็ต้นหอม
ทำไมไม่ปลูกกัญชา
กัญชายังไม่ได้ขออนุญาต รู้สึกต่างฝ่ายต่างตามหากันนะคะ เวลาพวกเราทำพ่อก็ตามมา เวลาพ่อเทศเราก็ตามไปฟัง รู้สึกว่าประสานดีมาก
ดี
อย่างนี้ยังไม่เจอกันได้ไงเนาะ
น่า โอ้โห
ไม่ที่นี่มันมีแต่ออกซิเจนไอ้ในกรุงเทพมีแต่คาร์บอน
เอาเลยลุย
ไม่พอมือเราเขียนเสร็จแล้ว
ฮะ
ไม่พอมือ
นี่
มาคนมาเยอะ
เอาเลยลุยเลย
มันวันมันมี5 กลุ่มเข้าลงครัว1ไปสวนสมัยผล1มานี่
กลางกี่โมงเสร็จล่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วอันนี้มันจบแล้วคอยก็ใส่ปุ๋ยก็ไปคลุกให้เสร็จก็เสร็จแล้ว เสร็จก่อนเวลา
เอาโกยโกย โกยเลยโกยเลย อ๋อเหรอเนี่ยสนมมาหมักเหรอ สนมมันก็ฮิวมัสดีๆนั่นแหละ สนม หมักยิ่งหมักได้ที่ก็ยิ่งเป็นปุ๋ยอย่างดี
ของเราเหมือน เลยพอดี
ที่ไหนคนอื่นเขาก็เอาได้แต่เขาไม่เอาเฉยๆมันก็ลอยอยู่ในแม่น้ำมูลอยู่ในบุงมันก็ใครก็เอาได้เขาไม่เอาเองอ่ะ ไม่ใช่ลอยมาให้เรา เราทุกคนนั่นแหละใครก็มาโถ ก็เอาก็ได้เลยของกลาง พวกเรานี่มันดีตรงที่ว่า ความพรั่งพร้อมในความเป็นหมู่ย่อมยังผลสำเร็จนะ มันมีหมู่ มันมีพลังงานรวมพลังงาน คือความพรั่งพร้อมของคนเป็นหมู่ยังความสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จหมดนะ อันนี้ก็เลยขุด ผสมไป โอ้ลงไปหลายเมตรเหมือนกันเนี่ย โอ้ตรงลึกนะน้ำมันไม่มากเลยเนี่ย น้ำมันน้อยจังเลย ไม่มีตาน้ำเลยเนี่ย น้ำน้อยอ่ะ น้ำมันไม่มากโอ้ย เนี่ยนิดเดียว นั่นนะแค่นั้นก็ยังไม่เต็มเลย หย่อมเดียว โอ้มันไม่เจอตาน้ำนะเนี่ย นี่เขาก็จะขุดออกมาอีก มันก็ได้ น้ำมันไม่ แหมบึ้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 มขึ้นมาเห็นเนาะ
ไม่ใช่แหล่งน้ำแบบโลก ไม่ต้อง
เนี่ยมันลึกอยู่เนี่ยน้ำน้อย
คนละ300 300ก็จ่าย
โอ้ยเครื่องบินเพิ่นจะลงมาเลยนะ เครื่องบินจะลงแล้วนะ จะลงแล้วเครื่องบินจะลงแล้ว โอ้ยลงเลยลงเลยลงเลย
สมัยตอนไปประท้วงอ่ะพวกเราไม่รู้จักว่าเป็นของเราเอาขวดน้ำขว้าง ขว้างไม่ถูกนี่ขว้างไม่ถูก เขานึกว่าของตำรวจมาสอดแนม
เมื่อกี้นักเรียนบอกว่า พอหลวงปู่มาทำให้หนูมีพลัง
คนไหนคนไหนคนไหน
ค่ะ ไปแล้ว
วันนี้ก็มีพลังค่ะ คนแก่ก็มีพลังเพิ่มเหมือนกัน
โอ้ยเขาได้กินบักฟูมก็เลยมีพลัง
เมื่อวานนี้ฉันขึ้นสองคนกับพี่วิมลค่ะอายุ60กว่านี่ไปขึ้นบักฟูกัน
เหรอโอ้ อะไร60แล้วเนี่ย
63แล้วค่ะ
โอ้ โอ้ย63แล้วเหรอ
ปีจอค่ะพ่อปีจอ
โอ้เท่าแล้วเนาะ
หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเราก็ให้อาสอมาดูแลต่อตามไม้ฝนกับยายเขียวใบตอง ทีนี้ ก็ไม่ไหว
เราไปดูโคกหนองนา
เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอีกรอบสองนะสวนนี้ก็เลย
โคกหนองนา
เอาเดี๋ยวจะไปดูอุทยานไง ไปดูอุทยาน
ก็ปลูกใหม่
โคกหนองนา อ๋อเขาทำอุทยานเป็นโคกหนองนา
กลับบ้าน จัดต่อ
เนี่ยสงสัยต้องเข้าประตูนี้อ่ะ สงสัยต้องเข้าประตูนี้ ปิดประตูไว้ เข้าไปตามเส้น
ไปได้หรือเปล่า
มันจะไหมยังไม่ไปไม่ได้ทีนี้มัน
โอ้มะพร้าวอยู่ที่โคนนี่เอง
โอ้โห พวงเต็ม
ได้อยู่ต้นเดียวต้นอื่น
มีต้นอื่นก็มีแต่ว่ามันยังเล็กๆ
นะคะอาจารย์คาดินจะมารายงานค่ะอาจารย์คาดิน
นี่ พวกเด็กเคยบอก
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ห้ามอะไรนะห้าม
จอดแล้ว
เก็บผลไม้
รายงานได้เลยค่ะ
เด็กมันก็
ห้ามเด็ดห้ามเด็ด
เด็กมันก็ออกแล้วก็มีด
เขาห้ามเด็ดนะเขาก็ปา
จิ้มปากแล้วมันก็หุ้มไว้ต่อ
สวน อุทยานเนี่ยครับ คือเป้าหมายหลักคือจะทำเป็นแบบโคกหนองนาครับ พ่อครูครับคำว่าโคกก็คือว่ามันก็ตรงนี้ที่ผมเอาดินมาถมจะเป็นโคก
เอาเลย
คือโคกนี่คือเราจะปรับยังไงว่ามันจะให้เป็นป่าไม้ เป็นเบญจพรรณครับ เป็นป่าไม้ที่หลากหลายครับ
โอ้โห ทำเป็นป่าไม้เบญจพรรณเลยโคก
ครับท่านคือหลากหลายครับ
เป็นจ่าห้า
ครับหลากหลายชนิด เสร็จแล้วผมก็จะเสริมผักหวานป่าลงไปตรงนั้นครับ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นโรงปุ๋ยครับกับเรือนเพาะชำครับ เพราะว่าโรงปุ๋ยกับกสิกรรมธรรมชาติมันเป็นของคู่กันครับโรงปุ๋ยบางทีเราอาจจะทำเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆครับพูดเป็นองค์ความรู้ครับพ่อครูครับ ตรงนั้นก็จะเรียนเพาะชำก็จะกล้าพวก พันไม้ต่างๆครับ สำหรับตรงนี้โครงการที่ตามเป้าหมายตรงนี้ก็จะทำเป็น คลองไส้ไก่ครับ เป็นคลองไส้ไก่ตาม ไม้ยืนต้นครับเสร็จแล้วผมก็จะเสริมอีกครับ เสริม ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเข้าไปครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ ตรงนี้มันก็มีเฉพาะต้นอิสึกครับ ต่อไปอาจจะมีพวกพยุงมะค่าโมงหรือว่า คือ
อีซึกไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก
ครับบางทีผม
พี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงครับ
ครับที่จริงต้น
มันโตเร็ว
ขุนศึกเนี่ยประโยชน์ของมันคือใบมันเป็นพืชตระกูลถั่วครับ แต่ว่าถามว่าจะเอามาใช้ประโยชน์จริงๆมันก็คงยากครับ
แต่อาจารย์
บางทีผมว่าจะตัดเจ้าของเก่าเขาปลูกเขาค่อนข้างจะห่วงเยอะครับอาจารย์สมพงศ์ครับ ช่วงหลังๆมาไม่กล้ามาเลยกลัวผมจะตัดต้นอีสึกผมว่าผมไม่ตัดผมจะเสริมครับ ผมจะเสริมพี่เคยปลูก1ต้นผมจะปลูกเป็น3ต้น ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างครับ <laughs> ก็ตรงนี้ก็คงจะทำเป็นคลองในคลองไส้ไก่บางทีผมก็ยังนึกไม่ออกเยอะว่าคำว่าถ้าคลองไส้ไก่เสร็จแล้วน้ำมันจะเอาเจ้าน้ำมาจากไหนผมก็ลังคิดอยู่ครับ
มีสระ
ครับมีครับมีสระแต่ว่าเป็นของเอกชนครับท่านครับของเอกชนแต่ถ้า ได้น้ำจากสระตรงนั้นมา เข้ามาในสวนอุทยานเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจครับ
คิดว่าไม่ยากเท่าไหร่หรอกอาจารย์
จุดอ่อนของสวนอุทยานที่ผ่านมาก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องดินกับเรื่องน้ำครับ
น้ำไม่ขึ้น
ครับคือถ้าคนสามารถเข้ามาใหม่สามารถบริหารดินกับน้ำได้ปัญหามันก็จะค่อยๆหมดไปครับต่อไปมันก็คงเหลือเฉพาะคนครับ
ใต้ดินเหรอ
ครับตรงนี้เป็นน้ำบาดาลครับ แต่ว่า
ไม่พอใช้
คงไม่พอหรอกครับประมาณสัก9 ไร่นะครับไม่พอหรอก
ถ้าที่เขาชนะเข้ามาอยู่
ครับไม่พอแต่ว่าผมก็เลยคิดว่าถ้าจะเอาเฉพาะน้ำบาดาลไม่ได้ผมเลยว่าเอ๊ะมันต้องหาน้ำบ่อ
มีน้ำซับ
น้ำซับตรงนี้ก็คงคิดว่าคง
โคกอะไรแถวนี้ไหม ตรงนี้จะมีน้ำซับ
เลยตรงนี้มีน้ำซับ
ครับ ถามว่าสวนตรงนี้จะปลูกยังไงครับก็จะปลูกหนึ่งปลูก พืชสูงพืชกลางพืชเตี้ย เรี่ยดินใต้ดินครับแล้วก็ในอากาศครับ6 อย่างครับปลูกคุมให้หมดเลยครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ มันไม่ต้องหรอก
ปลาเหมือนกันนะ อ้าวสาธุ
นั่นเจ้าของที่นั่นนะเจ้าของที่นั่นนะ
โอ้
ธงกำลัง
เดินเฉยเลย <laughs> ฉับฉับฉับ
เคลื่อนตัวเพื่อที่จะ
สงสัยส่งต่างหากนะ
ฉับสบายใจ โอ้สบายมากเลย
ส่งกับมอเตอร์ไซค์
<laughs> ฉับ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 
รู้สึกป้ายสีฟ้านี่จะสีสดขึ้นเลย ฟ้าอะไร
นั่นน่ะไฟไหม้ฝั่งโน้นหรือเปล่านะ
ฟ้าไอ
โอ้ไฟไหม้ฝั่งโน้นนะฮะ
นั่นน่ะ
เข้านั่นไปดูหน่อย
ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้
ฝั่งโน้นไปดูได้ไง
ไม่น่าจะอยู่ฝั่งโน้นมันฝั่งเรานะ
น่าจะอยู่แถวเราอ่ะ
มันใกล้ๆ
ไม่
ป่าเราอ่ะ
นี่เอง
ขึ้นรูดเลยนะลงนั้นนะ
โอ้ มันก็ไกลอยู่นะฝั่งมันไหม้อยู่นู่นหลังไอ้หมูไอ้
ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้อยู่สายข้างในหรือเปล่า เนี่ยฝั่งริมมูลตรงข้าม บ้านเรา ควันขึ้น สีน้ำตาลเข้มเลย
น้ำตาลที่ไหนน้ำมันดำ
ด
ดำ
มันดำ
มารออยู่ที่ริมมูลน่ะฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ
ตรงเรือตรงไอ้ท่านข้าฟ้า
มาไหมอ่ะมาดูไหมอ่ะ
มองว่าจะโน่นก็เห็นควัน
ไปใช่บ่
โอ้
ใครทับระดู
โอ้
งั้นจะแจ้งใครดีอ่ะแจ้งผู้ช่วย ฮะ
พี่เดชอ่ะ
ใครนะ
ไม่ได้อยู่ฝั่งโน้นเหรอ
นายเดชเหรอมันไกลไกลที่มันนะ
ไก่ที่
ของมันอยู่
เขาไม่ได้บ้านเราใช่ไหม
บ่อมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ว่าควันมันพุ่งมาก
นี่ตรงท่าเรือนี่ตรงท่าเรือ
ไม่ติ๊กไลน์ไปบอกเทศบาลดิ เทศบาล
มันคนละเขตแต่มันฝั่งเมือง
อ๋อใช่ใช่มันคนละนะ
ก็ฝั่งเมืองแล้วก็ให้ข่าวเขาได้
ให้ก็แจ้งต่อได้ไหม
ให้ข่าวเขาได้
เดี๋ยว PM 2.5 เพิ่ม
2.5 อยู่แล้วบพเขาเตรียมอยู่แล้ว
มันดำมันเบาลงแล้วเบา พวกเรานี่มันที่เรื่องดูนั่งนอนดู ธรรมชาติโอ้โห กิ่งมันกว้างใหญ่
ต่อได้ห้องมีห้างต่อเทิงได้น่ะ
ใบทีไม่มีแสงแดดลอดลงมาเลย ดูที่แสงแดดลอดลงมาเลยก็รำไรไม่มีร้อนเลย ดูมันโอ้โหมันยิ่งใหญ่จริงๆเลย
มันก็แลนไปแลนมาขนาดนั้นมันบ่ดับดอกฉลาดจะตายไป
ลมอย่างนี้ด้วย
โน่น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 ขึ้นโน่น เขานัดกันไอ้ไฟกับลม กูลุกมึงแลนกูแลนมึงลุกนะ กูลุกนะมึงแลน กูแลนมึงลุก โอ้ยลุกโทนนะเว้ย นอกจากจะมีแต่ควันลุกโทนนะเว้ย โอ้ยเนี่ยไม้ยูคาลิปอะ ไม้ยูคาลิปโอ้โหมันขึ้นใหญ่เลยนะ โอ้ยเนี่ยไม้ใหญ่เลยนะ ทำไปเล่นเดี๋ยวไปข่าวต่างประเทศนั่นน่ะ
ที่เสมอมันไม่อยู่
เออ
ว่าเขาปลูกต้นยูคาลิปตัส
น่ะยูคาลิปนั่นน่ะ เห็นเนี่ยขาวๆน่ะ โอ้ยไปเราดูมันเนี่ยมันจะยิ่งลุกให้เราดู ไปดูมันดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้ใจ มันได้ใจนะ
เขาไปบอกมีแม่ขลาให้ล่อหน่อย
ตอนนั้นต้องกดช่วงนี้ครับ
ไอที่ค่ะ